ครับผมพยัคฆ์คีรี ช.ห้าพยัคฆ์ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็ประมาณ 2-3 อาทิตย์ได้ครับ
ซ้อมอยู่ที่
ช.ห้าพยัคฆ์ครับ
แล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างไฟต์นี้
ก็มีแสงตะวันมีชาติพยัคฆ์นี่แหละครับ
ก็พวกในค่ายช่วยกันเนาะ
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
19ครับ
เราสูงเท่าไหร่
165ครับ
น้ำหนักเราปล่อยมากี่กิโลครับ
56
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับบิ๊กแบ็ค
ครับ
เคยเจอกันไหม
ไม่เคยเจอครับ
อันนี้เป็นไฟต์แรกเลย
ครับ
แล้วได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาปะ
ก็ศึกษาแต่เด็กเลยครับก็ไอดอลผมด้วย
เหรอเออเขาเป็นมวยสไตล์อะไร
ครับ ก็ฝีมือมีหมัดครับ
แล้ววันนี้เราวางเกมวางแผนไง
ก็ไปดูบนเวทีครับว่าฝีมือด้วยกัน
ก็ไปตามสไตล์เราเนอะโอ้เป็นไอดอลเราเลยแล้ววันนี้ได้เจอกับเขานี่เรามีความ
ครับ ครับ
คือกังวลใจหนักใจอะไรไหม
ก็นิดหน่อยครับนิดหน่อยครับ
แต่ก็ไม่ประมาทนะแต่ถามว่าถ้าชนะได้ต้องเอาให้ได้เลยใช่ไหมอย่างไฟต์ล่าสุดนี่เราต่อยไว้
ครับไม่ประมาท ครับ 119ครับ
ที่
ราชดำเนินนี่แหละครับ
นี่เนอะวันนั้นเจอใคร
เจอโมฮอคครับ
เป็นไง
แพ้คะแนนครับ
ไปพลาดใช่ป่ะจังหวะเบียดกันมาแล้วไปหลุด
ครับ ครับ ครับ
ก็เลยพลาดเขาแล้ววันนี้ก็ต่อยกลับมาต่อยอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
เวทนี้พอดี
ครับ 118 พอดี
ใช่ไหมก็ไม่มีปัญหาอะไรเนาะ
ครับ
เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วที่ต่อยมาเลย
รวมๆทั้งหมดหลายอยู่ครับ เยอะอยู่ครับจำไม่ได้ครับมัน
หลักร้อยหลักร้อยได้ไหม
ได้ครับ 100ได้
ถึงอยู่เนาะ
ครับ
เราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
บุรีรัมย์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็วันนี้ฝากเชียร์พยัคฆ์คีรี ช.ห้าพยัคฆ์ด้วยนะครับ วันนี้ทำเต็มที่แน่นอนครับ
เดี๋ยวโอเคแจ้งเกิดนะ
ครับ
โอเคครับผม